สร้างเอ่มขีปนาวุธกันนะ ขีปนาวุธแบบไอพ่นนะทุกคน ขั้นตอนแรก เราเตรียมอันนี้มา
บรรยากาศสวยงามค่อย
อันหนึ่ง เตรียมไอพ่นมาหนึ่งอันนะครับ
ช่วงนี้อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส
กับ
อากาศกำลังเย็นสบาย
เหล็ก
ภายในอุทยานแห่งผู้ร้อนลอยน้ำลานกำลังอากาศ
แท่งยาวอีกสองอัน นะ แล้วก็เอา
มีป้าย
แล้วก็เอาอันนี้มาสองอันนะครับผม
ตอนนี้อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเก้าองศาเซลเซียส
เอาทำส่วนหัวนะ
แช่แข็งสิบนาทีจะได้ของของทะเล
ส่วน
แต่ระบบความร้อนไม่เท่ากัน
เราก็จะเอา
ยามวันนี้อุณหภูมิสูงสุด
นิวเคลียร์มานะครับผม
สี่สิบสี่องศาเซลเซียส
สองอันหรือสามอันก็ได้นะ ส่วนผมจะเอาสองอันนะครับผม
ใครชอบถ่ายรูป
ใครอยากทำตามนี้ก็ทำตามได้ครับ
สวยถ่ายรูปถ่ายมุม
เริ่มเลยครับผม เอ่ม ขั้นตอนแรกกดหยุดเวลา
ร้อน มีไอทำให้
ยกอันนี้ขึ้นประมาณ
เกิดจากการไหลลงตกกันของน้ำพุร้อนและน้ำเย็นที่มาจากทางน้ำตกแช่ซ้อน
สองล้อ
ทำให้เกิดเป็นน้ำอุ่น
นะ
ที่มีอุณหภูมิประมาณ
ประมาณสองล้อนะครับผม
สามสิบเก้าจุดสี่สององศาเซลเซียส เหมาะกับการแช่แอ่ง
จากนั้น ให้คุณงอนี้ ยกขึ้นแล้วก็งอ ดูตามๆผมนะ
แช่เหมาะกับทุกอย่างที่ลำปางครับไม่ธรรมดา
ไม่ช่วยทำจำใจตัวเอง ดูนะทุกคน
ที่สว่างอารมณ์ตำบลสามงามอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดลำปาง
ผมจะทำให้เท่ากันก่อน เดี๋ยวผมก๊อปก่อนดีกว่า
เมื่อเช้าที่ผ่านมามีงานประเพณีงานบุญโขกแป้งขนมจีน ซึ่งเป็นงานประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า แปดสิบ ปี ไฮไลท์ของงานวันนี้คือการแข่งโขกแป้งขนมจีน
ส่วนหัวตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะผมจะ
ปีนี้มีทีมผู้ร่วมแข่งขันห้าทีม มีทุกเพศทุกวัยจริงๆครับ
ทำให้มัน
มีทั้งทีมสาวสามงาม
นูนไปเอง
ทีมชุมชนวัดสว่าง
เห็นไหมทุกคนมันไม่เท่ากัน
ทีมอบตอ่างแก้ว ทีมกลุ่มสมาชิกอินทประมูลและทีมโรงเรียนวัดโพเผือก
เราก็จะใช้อันเนี้ย ให้มันเท่ากันนะ
ให้เวลา สิบห้า นาทีในการโขกแป้งที่ท่านเจ้าอาวาสใส่ไว้ในครกไม้
อืม
เพื่อความเป็นสิริมงคล
มันต้องทำให้เท่ากันนะทุกคนมันถึงจะได้นะ
แป้งที่โขกเสร็จแล้วต้องละเอียด เหนียวนุ่มแล้วต้องขึ้นรอยนิ้วมือ
มันจะได้แบบที่สมบูรณ์แบบสุด
ดูครับการแข่งขันเริ่มแล้ว
ส่วนอันนี้เราก็จะ
ทุกทีมโขกกันอย่างเต็มที่ตั้งใจมากไม่มีใครยอม
ไม่ใช้แบบตารางในการลาก
เพราะงานนี้ไม่ได้โขกแป้งกันเล่นๆมีเงินรางวัลให้ผู้ชนะถึงห้าร้อย
อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะสำหรับการลาก
หนึ่งพันและห้าร้อยบาทตามลำดับ
แบบนี้นะครับผมจากนั้น
ตลอดการแข่งขันท่านนายอำเภอโพธิ์ทองเดินให้กำลังใจทุกทีม
ให้เราใช้เชือก แน่น
สนุกมากครับ
ยึดเข้าด้วยกันครับผม
โขกกันไปเต้นกันไป
จากนั้นแล้วก็เอาไอพ่นมาติดตรงนี้
เด็กๆทีมโรงเรียนวัดเผือก
เออผมลืมบอกไปผมลืมสร้างฐานเลยนะ
ชอบเล่นเหนียว
เราจะมาสร้างฐานกันตอนท้ายดีกว่านะ
เดินมารวดลายให้
แล้วก็เอาไอพ่นไปติดตรงนี้เลยครับผม เอาไอพ่นมาติดตรงนี้เลยนะ
สิบห้าที
จากนั้นก็ใช้เชือกแน่นหนาใส่เข้าไปเลยครับ
คณะกรรมการตรวจแป้ง
จากนั้นเราก็ใช้นิวเคลียร์ใส่เข้าไปเลยนะ ผมลืมเซ็นเซอร์เลยนะเนี่ย
การโขกแป้ง
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ โอ้โห อะไรวะ
สาวสามงาม
อุ้ย มันทำไมอีกแล้ว
สมาชิกในทีมดีใจครับ
นี่นะทุกคน
ดูแลเพื่อนของเธอครับ
เออ ผมว่าผมยึด ผมฟิตมันก่อนดีกว่า แล้วผมไม่ทำมันอีก มันก็ไม่ได้ดิ แบบนี้ก็ไม่ได้อ่ะ
แข่งทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นแข่ง
ผมเอามาสองนิวเคลียร์นะ ซึ่งมันก็พอดีเลยนะ เออ เนี่ยมันพอดี
ที่บ้านสวน ตำบลเขาลูกช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
จากนั้นก็ยึดนิวเคลียร์นิวเคลียร์เข้าด้วยกันนะ
ที่นี่เป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานของพี่ดำรงซึ่งเป็น
เออยึดเข้าด้วยกันนะครับผม
พี่ดำรงบอกว่าตอนนี้ต้องการปลูกเพื่อรับประทานภายในครอบครัวแบ่งปันเพื่อนฝูงญาติญาติขนุนค่อยเอาไปขาย
จากนั้นก็เอาเซ็นเซอร์มานะ จากนั้นก็เอาเซ็นเซอร์มา
เมืองสวนเนื้อที่หนึ่งไร่ครึ่งปลูกการปลูกมาตอนนี้มีผลไม้กว่าสิบห้าชนิดแล้ว
อ้าวแล้วผมจะลบทำไมเนี่ย เอาเซ็นเซอร์มานะครับ ปรับขนาดไปที่
ทั้งมะพร้าวชมพู่ทับทิมจันทร์กล้วยน้ำว้ามะม่วงมะนาวสตอขนุน
ศูนย์จุด สอง
พืชผักสวนครัวและฝรั่งกิมจู
จะได้ประมาณนี้นะ
พี่ดำรงบอกว่าแต่ก่อนทำธุรกิจส่ง
ให้ทุกคนปรับอันนี้
ตอนนี้อายุหกสิบปีวางมือจากธุรกิจทุกอย่าง
เป็น แบบทะลุได้
หันมาทำการเกษตรผสมผสานเพื่อความสุขใจในวัยเกษียณ
จากนั้นทุกคน จากนั้นให้ทุกคนปรับขนาดของมัน
นอกจากเป็นเจ้าของสวนแล้ว พี่ดำรงยังเป็นประธานชมรมนักตะกร้อร่อห่วงจังหวัดสงขลา
ไม่ต้องปรับหรอก
เป็นตัวแทนของจังหวัดสงขลาไปแข่งตะกร้อร่อห่วงระดับประเทศหลายรายการ
จากนั้นให้ทุกคนเชื่อมันเลย
ส่วนผลไม้ที่นี่
จากนั้นให้ทุกคน
ไม่ปลูกคอกหรือหมัก
ลากไปที่ตรงส่วนท้ายซึ่งมันอาจจะยากหน่อยแต่คุณต้องพยายามทำ
มีเพียงอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ไม่ใช้สารเคมี เป็นพืชที่ปลอดภัยจากสารพิษ ฝรั่งกิมจูเป็นผลไม้หลักที่ปลูก มีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบต้น ให้ผลผลิตปีละห้าสิบตันแต่ก็ยังไม่พอต่อความต้องการของลูกค้า ใครสนใจเยี่ยมชมและชิมผลไม้ที่ปลูก
ขั้นตอนนี้อาจจะยากมากเลยนะทุกคน
ติดต่อพี่ดำรงได้เลยครับ
ทุกคนต้องทำด้วยแบบความประณีต
ตอนนี้จะเกษียณจากธุรกิจทุกอย่างเหลืออย่างเดียวก็คือมาทำสวนเกษตรผสมผสานเพื่อความสุขบั้นปลายของชีวิตครับหากใครสนใจก็แวะเวียน
ทำให้ง่ายขึ้นผมจะใช้ อ่า นี่ไงได้แล้ว
มาเยี่ยมชมสวนนะครับมามาถึงที่กินฟรีเลยครับ
เอาอะไรเนี่ย
กินฟรีแล้วถ้าอร่อยก็ซื้อกลับไปบ้าน
ขั้นตอนนี้ยากมากเลยนะ ผมจะถอดออกมาทั้งหมดเลย ผมจะถอดในนี้มาแล้วก็ เอาไปใส่ในใหม่นะ เอาทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เป็นความสุขหลังเกษียณครับนั่งรถสงครามไปอิตาลี ที่จัตุรัสเดลมูนิซิปิโอเมืองเนเปิลทางตอนใต้ของอิตาลี มีศิลปะสุภาพ
เอ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นสีฟ้า ช่างมันนะทุกคน
เป็นสนามนี้
ช่างมันเราปล่อยมันพอเราก๊อปเสร็จมันก็จะ
รวมและภาพวาดเป็นรูปแบบ
มันก็จะหาเองอ่าเนี่ยหาแล้ว
ดูมุมนี้ผ่านหูไม่ออก แต่ดูมุมนี้ชัดครับ
นี่นี่นะทุกคน
เป็นรูปทรงแนวตั้งของอวัยวะเพศชาย
ได้แล้วทุกคน มา
ฝีมือของศิลปินชาวอิตาลีชื่อเกตาโนเปเซ่
เดี๋ยวเรามาสร้างฐานกันเลย ดูนะ
ที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
เฮ้ย ผมเชื่อมผิดนี่ว่ะ
งานศิลปะชิ้นนี้มีชื่อว่าโซฟียาโซฟา
ตายแล้ว ต้องเชื่อมใหม่อีกแล้วอะไรเนี่ย
แปลว่าเกียรติของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ โดยมีหัวใจของการตะวัน
ผมเชื่อมผิด
ถูกลูกศรปักตั้งอยู่ใกล้
มันก็ง่ายหน่อยนะ
เกตาโนเปเซ่ผู้สร้างศิลปะชิ้นนี้บอกว่า
จากนั้นผมจะเอาโฆษณาออก
ได้แรงบันดาลใจจากตัวละครที่ชีวิตในที่เมืองเนเปิล
โฆษณาจะมาสามสองหนึ่ง โฆษณาจบแล้วนะครับ
เป็นเพชรสีขาวของทองคล้ายกับร่างทุ้มงานศิลปะชิ้นนี้
มาทุกคน เราจะมาก๊อปปี้กัน
ตอนกลางคืน งานศิลปะอวัยวะเพศชายขนาดยักษ์คงจะยักษ์
เอ๊ะก๊อปดีกว่า เพื่อเราเวลาเรา
สามารถแสงได้
แบบไม่ก๊อปเนี่ย เออ จากนั้นเราก็ลบเลยนะ
เมืองเนเปิลได้ทำพิธีเปิดศิลปะชิ้นนี้อย่างยิ่งใหญ่
แล้วก็
ที่มีนายกเทศมนตรีเมืองเนเปิลมาเป็นประธาน
ลองดูนะ เออมันได้นะทุกคน
งานศิลปะชิ้นนี้สร้างความตกใจให้คนเมืองเนเปิลเป็นอย่างมาก
แต่ผมลืมมันบางอย่างนึงเลยอะ
หวังว่าเกียรติจะนำอวัยวะเพศของ
คือผม
ฐานและก็การเรียน
ลืมสักอย่างเลยเหมือนจะลืมอะไรอ่ะ แต่นึกไม่ออกอ่ะ
ภายใน
อ๋อ รู้แล้วลืม
เสื้อสีขาว
ไอ้อันนี้นี่เอง
ทางด้านนายก
จะเอาสปริงมันทำไมเนี่ย
การที่
ผมก็กดเชือกแน่นหนาแล้วนะ แต่ทำไมมันเอาสปริงมาให้ เออ แล้วก็
รูปอวัยวะเพศชายชิ้นนี้
เลือกที่อันนี้
ตั้งแสดงถึงวันที่สิบเก้าธันวาคม
จากนั้นก็เอา
เป็นที่ไม่พอใจงานศิลปะชิ้นนี้พูดว่า
เชือกแน่นหนา มาใส่
ถ้าตั้งโดดเด่นมาขนาดนั้น
จากนั้นก็เอา
นายกเทศมนตรีควรให้มรดกห้าสิบล้าน
เอาสายไฟมาเชื่อมกันเลยนะ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะทุกคน ส่วนการตั้งค่าเนี่ย ให้ทุกคนตั้งค่าไปที่นี้นะ เดี๋ยว กดหยุดก่อน ปรับขนาดไปที่หกพันเลยนะ แล้วแต่นะว่าจะปรับไปที่เท่าไหร่ หกพัน เก้าพัน ได้หมดนะ ไม่บังคับผม ส่วนน้ำหนักเนี่ยจะไม่ จะไม่ทำให้มันเบาขึ้นนะ เพราะว่าขีปนาวุธมันก็ต้องหนักอยู่แล้วนะทุกคน เราจะมาสร้างฐานกันเลยนะ ขั้นตอนแรกเอา ไม่ใช่ดิ ขั้นตอนแรกเอาเหล็กก๊อปอันนี้สองอัน จากนั้นให้ทุกคนก๊อปปี้ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งลบนะทุกคน เพราะว่าถ้าทุกคนลบเนี่ย ทุกคนอาจจะ สีน้ำตาเลยก็ได้นะ นั่น เนี่ย มันซวยตรงเนี้ย อ่าได้แล้ว จากนั้นให้ทุกคนขยับเล็กน้อยนะ ขยับประมาณหนึ่งเหล็ก อันนี้ผมกะเอานะ เออ ประมาณนี้น่าจะได้แล้วแหละ ให้ทุกคน ลอง ลองเอาเข้าไปใส่ดูนะ มันได้หรือเปล่า ถ้าได้เขาเอาใส่นะ แต่อันนี้มันไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองตั้ง เอาตั้งขึ้น โอ้ย เอ้า มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ หายแล้วไง ดีนะผมยังมีอันนี้อยู่ โอ้โห ทุกคน นี่ขนาดยังไม่ได้ซ้อมแล้วเนี่ย มันยังได้ขนาดนี้เลยเหรอ
พระเทพรัตนราชสุดา
จับมันตั้งขึ้นนะ
กุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้
ความปลอดภัยเพื่อความปลอด เพื่อความปลอดภัยมันจะตั้งขึ้นนะ
เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
แล้วก็ ใครมันกรีดอะไรวะ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเบญจสิริ
ช่างมัน
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก
มามาเดี๋ยวเรามาอันนี้ต่ออ๋อฮะ
ทรงประทับ
เฮ้ย
ในการทรงดนตรีไทยร่วมกับนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเนื่องในวันปิยมหาราชประจำปี
มันเกียร์อะไรวะ มา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
What the
ในการนี้ทรงซอด้วงใน
ทำไมมันเท่ากันอะ
ของกรมเจริญศรีอยุธยา และทรงบรรเลงเพลงประกอบบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประกอบด้วยเพลงครอบจักรวาลเพลงฟ้าคะนองและเพลงกราวรำร่วมกับนักเรียนนายร้อยชมรมดนตรีไทย
มา แล้วก็ขยับเล็กน้อย อืม ตอนนี้ยังไม่ว่างนะทุกคน
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นมัธยม
ขอเวลาหน่อยนะทุกคน
ชั้นปีที่ห้าจำนวนหกสิบเก้านายเพื่อถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ขยับมันเล็กน้อยครับ ขยับมันมาเล็กน้อย จากนั้น ก็
เนื่องในวันปิยมหาราชหรือวัน ล้ายวันสวรรคต ซึ่งตรงกับวันที่
อ่า แล้วก็ได้ฐานมาแล้วนะทุกคน
โดยเนื้อหาในบทเพลงของปีนี้ได้ถวายราชสดุดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยทรงมีโอกาสในการพระราชนิพนธ์
คืออหย่างวะ โอ้ยเลือกยากอะ อะไรนี่ บายบาย โห อะไรเนี่ยทุกคนผมเปิดก๊อปไอ้นี่อีกแล้วว่า จะไม่เป็นไรนะผมจะเอาออกอย่างระมัดระวังผมจะไม่สร้างฐานมันนะทุกคนเพราะว่า ผมเบื่อมันมานานแล้ว
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นสถาบันที่สำคัญ และพัฒนาสนะผู้นำทางทหาร
ผมเบื่อมันมานานแล้วทุกคน ผมว่าผมจะสร้างหรือไม่สร้างดีหรือว่าผมจะก๊อปไปเลย ผมว่าผมก๊อปไปเลยแล้วกัน สาม ไป ก๊อปไปเลยนะทุกคน
ยี่สิบเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนิน
แล้วเรามาดูกัน
ที่หยดแปลว่าอะไรอ่ะ
นะ
ที่หยดก็มีน้ำหยด
นี่นะทุกคน
ที่หยดแต่แปลว่าที่วิสุทธิ์ ที่หยด
นี่นะทุกคนทุกคนดูดูดูไม่ต้องไปสนใจเสียงอะไรทั้งนั้นมาเสียง
กินอะไรสรรหา
ไปในเสียงรบกวนด้วยนะ
ในการนี้ก็จะมีนิทรรศการ
ถ้ามันรบกวนมากทุกคนก็อ่าหลีเสียงก็ได้นะแล้วก็ดูวิธีนะเออ
ที่ในตัวอย่างมหัศจรรย์ของน้ำมัน
มาเราจะมาทดสอบมันเลยนะครับ
ความร่วมมือสู่ความสำเร็จ
จะเรียกว่ารีวิวหรือว่าอะไรดี ผมว่าแบบนี้มันไม่พอมันต้องเอาหกพัน เออผมลืมปรับ ผมปรับไปแล้วอะแต่มันไม่นี่ให้อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปทุกคน ตรงนี้ ระเบิดนิวเคลียร์ ปุ้ง เป็นไง บอกแล้วว่าระเบิดนิวเคลียร์เนี้ยแรง
ราชประสงค์เพื่อ
แรงมากเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ stop ก่อน
สร้างรายได้ให้ราษฎรบน
ไม่ทันแล้วล่ะ ดูดู
สูง รวมทั้ง
เหล็กยังงอเลยอะ
สร้าง
เหล็กยังงอจากแรงกระแทกเลยทุกคน
ราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้ต้นชาน้ำมันที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
มา ไม่ใช่ทุกคนดูใหม่นะ เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่แบบ
ปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกที่บ้านปางมหันและบ้านปูนะอำเภอแม่ฟ้าหลวงกว่าสามพันห้าร้อยไร่ประมาณ
ต่อดีกว่า ไม่สนใจเลย
สี่แสนเจ็ดหมื่นต้น
อ่าต่อ
ประชาชนได้รับประโยชน์กว่าสามพันคน
วันนี้มันวันอะไรไม่รู้
โอกาสนี้ทรงปรุงเมนูมันฝรั่งทอดแห้งสมุนไพร
ทุกคนเชื่อปะ
ด้วยทรงใช้ชีวิต ซึ่งได้ชื่อว่าเป็น
เดี๋ยวนะ
ของโลก เนื่องจาก
ระเบิดตูม ไปครับ
เป็นสวน
ไอพ่นยังเอาไม่อยู่อ่ะทุกคน เราจะมาดูกันในแมปที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะ
ปัจจุบัน
มันจะเป็นยังไงครับผม ถ้าเรา
จาก
spawn มาใน map ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยเออ
การแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้
เรามาดูกันว่ามันจะ เร็วแรงทะลุนรกแค่ไหนนะ ผมลืมติดตั้งอันนี้เลย
เรีย
มาทุกคน ปรับไปที่หกพันก่อนนะ
ภายในงานยังมีกิจกรรม
เพราะว่าผมลืมปรับนะเนี่ยอันเนี้ยเอ๊ะสามตรงไหนวะ
ดีไอ วาย จากขวดน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดในกิจกรรม Zero Waste แนวคิดลดขยะให้เป็นศูนย์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการเริ่มต้นใช้ชีวิตแบบรักสิ่งแวดล้อมตามแนวพระราชดำริ
อยู่นี่ ที่ผมตั้งเรียงตัวเลขเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคน เพราะมันจะได้แบบ ดูง่ายขึ้นอ่ะ แล้วประเภทหมู่สิบอะไรแบบประมาณเนี้ย
ที่ประหยัดเรียบง่ายคำนึงถึงสภาพแวดล้อมและวิถีการดำเนินชีวิตของราษฎรเป็นสำคัญรวมทั้งสินค้าจากร้านค้าในเครือมูลนิธิชัยพัฒนาอาทิ
อืม หมู่หนึ่งนี่ หกพัน มา แล้วก็สตาร์ท
สินค้าจากร้านพัดพัดและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลียผ้าไหมย้อมสีจากเปลือกผลชาน้ำมัน
สตาร์ทเลยนะทุกคนแล้วก็ไป
และจากร้านสินค้า
อุ้ยจังหวะนี้ จังหวะนี้ทุกคน มันไม่มีปีกนะขีปนาวุธรุ่นเนี้ย มันพัฒนามาจากประเทศอะไรไม่รู้ มันไม่มีปีก ผมว่ามันแหลกแน่ จะไม่ให้มันจะไม่ให้มันไปอวกาศ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุด
จากพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน และในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยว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 
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพัก
เฮ้ย ผมว่ามันทดสอบไม่ได้แล้วล่ะ ปล่อยมันตกไปเลย
วิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มหาวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่
บ๊ายบาย